ดูความสุขของยายดิเนี่ย
ดูความสุขของยายดิน่ะ
มาค่ะ มาค่ะ Lifestyle by somsa นะคะ Lifestyle by somsa วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าใครไม่ปวด ใครใครปวดฟัน ถ้าก่อนจะถึงหมอฟันหรือวันนัดหรือเป็นอะไรที่แบบว่า เราขี้เกียจไปหาหมอฟันนะคะ อ่าฮะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ <coughs> ถ้ายิ่งช่วงโควิดยิ่งเข้าไปหาหมอยิ่งเป็นการกลัวนะคะ ถ้าคุณปวดฟันหรือฟันโยกนะคะ แนะนำนะคะ อย่าไปลูบๆคลำๆค่ะ ให้ดึง ให้ดึงขึ้นนะคะ ทุกครั้งที่จับสัมผัสนะ ที่คุณปวดฟันน่ะ ดึงเลย ดึงนะคะ เพราะว่าไอ้ช่วงที่เราปวดอ่ะ สาเหตุจากรากฟันเรามันหลุดค่ะ หลุดแล้วทีนี้ รากฟันมันไม่ประสานกันกับเนื้อฟันที่ที่เขาเนื้อฟันกับฟันเขาจะเขาเขาจะเขาจะอยู่ด้วยกันนะคะ แต่พอ แต่พอเวลาฟันโยกอ่ะ เกิดอาการปวดและอักเสบนั่นแหละค่ะ คือรากฟันมันไม่ประสานกับเนื้อข้างในอะค่ะ มันจะเกิดอาการอักเสบและบวมค่ะ ปวด และทีนี้เรามาแก้ไขก่อนที่จะไปถึงหมอหรือไม่อยากไป ซังซ่าจะมีวิธีนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณปวดฟันทุกครั้งที่คุณจับฟันน่ะ ที่ที่มันโยกโยกอ่ะ เล่มไหนก็ได้ ให้คุณดึงนะคะ ดึงเลยค่ะ ทุกครั้งที่คุณปวดดึงเลยค่ะ ไม่ต้องสนว่าคุณปวดอยู่ดึงไม่ได้นะคะ อันนี้ซังซ่าเป็นและซังซ่าจะแนะนำค่ะ เพราะว่าเล่มหนึ่งของซังซ่าเป็น และทีนี้เป็นช่วงที่ซังซ่ากลัวฟันหลอเรื่องของเรื่อง ช่วงนั้นยังไม่โควิด กลัวฟันหลอแล้วยังรับกับเพราะว่าใส่ฟันปลอมยังไม่ได้ ซังซ่าก็เลยลองวิธีดึงค่ะดึงเวลาปวดซังซ่าจะดึง ดึงขึ้น ดึงแล้วทีนี้มันจะเหมือนคล้ายๆเนื้อกับรากฟันเขาจะเขาจะแยกออกจากกัน พอนั้นเขาจะหายปวดพอหายปวดเสร็จประมาณสักสี่ห้าวัน สี่ห้าวันเขายิ่งโยกแรงค่ะเพราะว่าไอ้รากฟันเขาไม่สามารถไปประสานกับเนื้อฟันที่ที่มันหลุดมาได้เพราะว่าอ่าเนื้อของเราอ่ะที่ที่ที่รากฟันมันหลุดออกมาแล้วมันก็จะประสานให้เป็นเป็นเป็นผิวดีๆอะค่ะคือแผลหายอ่ะ แล้วทีนี้รากฟันมันก็จะดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นจนสุดท้ายก็หยิบออกเหมือนเหมือนง่ายๆเหมือนเหมือนหยิบกล้วยออกจากเปลือกอะค่ะ อ่าให้เราทุกครั้งที่รู้สึกปวดคุณดึงเลยนะคะดึงแล้วจะหายค่ะ ทุกครั้งเลยที่คุณแต่ว่าครั้งแรกนั่นแหละที่คุณรู้สึกปวดน่ะให้ดึงค่ะ ดึงแล้วทีนี้เขาก็จะไม่เขาหลังจากที่รู้สึกว่าไม่ปวดแล้วเขาก็จะไม่ปวด แต่เขาก็จะโยกให้รำคาญอยู่นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเนื้อที่เราเรากับรากฟันอ่ะเราดึงแยกออกจากกันแล้วเนื้อเนื้อฟันเรามันเป็นแผลมันเป็นแผลที่แรกที่มีเลือดนะคะหลังจากนั้นพอแผลแผลรากฟันอ่ะเขาประสานกันแล้วเขาดีแล้วเนื้อน่ะแล้วทีนี้รากฟันเนี้ยไม่สามารถจะทิ่มลงไปได้ มันก็จะดันดันดันฟันขึ้นมาเองค่ะ เพราะว่าซังซ่า กลัวที่จะไปถอนฟันซังซ่าก็เลยปล่อยอยู่ประมาณห้าเดือน ไอไอที่แรกก็ปวดก็ไม่รู้ที่แรกก็นั่งในใจว่าจะถอน ถอนแล้วทีนี้มันเป็นฟันที่โชว์ถ้าอ้าปากก็จะเห็นนะคะเล่มหนึ่งและทีนี้ซังซ่าก็กลัวที่จะรับกับฟันฟันปลอมยังไม่ได้เนาะ ซังซ่ากลัวแบบ ยังรับไม่ได้อะค่ะว่าจะใส่ฟันปลอมซังซ่าก็หวงหวงไอ้เล่มนั้นไว้ มันหลังจากที่ปวดวันนั้นแหละค่ะซังซ่าดึงสามครั้งหลังจากนั้นเขาจะไม่ปวดอีกเลย ไม่ไม่ปวดพอไม่ปวดเสร็จแล้ว เขาก็โยกของเขานั่นแหละเล่นเล่นคอนๆไป ซังซ่าก็หวงไว้แล้วลิ้นก็ไปดันอยู่เรื่อย พอประมาณเดือนที่สองเดือนที่เดือนที่สี่เดือนที่ห้านี่แหละค่ะจำได้ ไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรเลยค่ะเคี้ยวเคี้ยวไอ้ไอ้เคี้ยวข้าวแป๊บเดียวอ่ะเม็ดข้าวนะคะหลุดออกมาน่ะเห็นไหมคะมันจะดันเนื้อที่เราดีๆอ่ะที่มันหลุดที่เราดึงครั้งแรกที่เราปวดอ่ะ มันจะดัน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 มันจะเป็นเนื้อดีขึ้นมามันก็ดันดันรากฟันน่ะขึ้นมา ส่วนสุดท้ายก็ยังหลออยู่ค่ะหลอด้านในนะคะ นี่แหละวิธีแก้ปวดที่ไม่อยากไปหาหมอหรืออยู่ห่างไกล นะคะอันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่บอกบอกเพื่อนๆนะคะได้ผล คุณปวดนี่ไม่ต้องไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยคอยกอดไว้เลยดึงเลยค่ะ ไม่เกินสามครั้งหายค่ะหายนี่ก็คือเรารู้แล้วล่ะว่ารากฟันกับฟันเขาจะดึงแยกออกจากกันเลยค่ะไม่ให้เขาไปทิ่มรากฟันจะแหลมมากเลยนะคะที่เขาปวดก็คือเขาเวลาเขาเขาเขาอ่า <coughs> เขาเคลื่อนอะเวลาอะไรนะเขาเรียกคนอีสานเขาบอกว่าฟัน ฟันโยกอะเวลาฟันโยกอะไอ้ไอ้รากฟันแหลมๆมันจะไปทิ่มที่เนื้อค่ะเรื่องของเรื่องเวลาเราเคี้ยวอะไรไปมันก็ไปชน มันก็เลยทำให้เจ็บและอักเสบค่ะที่คนปวดนะ แต่ทีนี้เราถ้าเราห่างไกลหมอเวลาเราถ้าอย่างช่วงนี้เราไม่อยากออกไปข้างนอกหรือเราไม่อยากไปหาหมอ เราก็อย่างที่ว่าแหละดึงสามครั้งค่ะดึงแรงๆนะคะเวลาที่คุณปวดน่ะนั่นคือรากฟันคุณกำลังไป ไปปักที่เนื้อเนื้อฟันนะคะเนื้อเนื้ออ่าอะไรนะเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อตรงเนี้ย คือรากฟันอ่ะมันไปทิ่มมันก็เลยปวดและอักเสบค่ะคุณดึงเลยค่ะดึงให้ให้มันโยกออกมาจากเนื้อฟันให้ได้ เนื้อกรามอ่ะถ้าถ้าออกจากเนื้อกรามได้ก็คือนั่นแหละไม่เป็นไรเลยจนกว่าเขาจะหลุดเอง สำคัญนะคะสำคัญมากอ่ะขั้นตอนการปวดที่แรก นี่แหละและทีนี้ช่างซ่าจะพูดเรื่องตอนช่างซ่าเป็นเด็ก <coughs> เขาบอกว่าอ่า เขาบอกว่าอ่าคนไหนที่แบบเป็นคนที่คิดใหญ่แล้วก็ ให้มีความคิดในความก้าวหน้า เขาบอกว่าให้ทำ อ่านเจอแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปด้วย <laughs> แล้วทีนี้เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าให้คิดเหมือนผู้ใหญ่แต่ทำตัวเหมือนเด็กเขาบอกงี้นะคะ ช่างซ่าพอจะรู้ตัวช่างซ่าแล้วล่ะว่ามันจะไปทาง เออเขาบอกว่าคนที่คนที่แบบว่าคือเขาไม่ต้องกลัวเด็กอ่ะสังเกตไหมคะเวลาเขาอยากได้เหรียญน่ะเวลาเขาอยากได้ลูกหินลูกบอลสวยๆอ่ะเขาเดินไปนะคะเขาไม่รู้หรอกว่า อ่าเขาไม่รู้หรอกว่าอ่าที่เดินไปอ่ะเขาจะไปเจออะไรแต่เขารู้แต่ว่าเป้าหมายของเขาคือ คือลูกบอลที่เขาจะเข้าไปหยิบ เขาไม่รู้หรอกว่าข้างทางจะมีอะไรให้เขาชนไหมหรือมีแมวข่วนเขาไหมมีหมาขวางทางเขาไหมหรือมีก้อนหินขวางเขาไหมเขาเขามองเห็นลูกบอลนะคะเขาก็เขาก็เดินไปหยิบนั่นเห็นไหมคะเขาบอกว่าการคิดและพัฒนาตัวเองให้คิดเหมือนเด็กค่ะ ให้ทำตัวเหมือนเด็กให้คิดเหมือนผู้ใหญ่ คิดเหมือนเด็กแต่ทำตัวเหมือนผู้เอ่ออะไรนะทำตัวเหมือนเด็กแต่คิดเหมือนผู้ใหญ่ คือจะกล้านะคะ และทีนี้และทีนี้เหมือนเด็กวิ่งไปเก็บลูกบอลน่ะเขาไม่รู้หรอกถ้าสมมุติว่าเรากลัวนะคะสมมุติว่าเราคิดเหมือนผู้ใหญ่เราก็จะมองข้างๆก่อนว่ามีปัญหาอะไร ถ้าสมมุติว่าเราเราจะไปเอาอ่า เราจะไปเอาของที่เราชอบเราเห็นแล้ว พอเราไปเห็นเรามองดูข้างทางสิน่ะเดี๋ยวก็นี่ก็สะดุดเดี๋ยวนี้ก็ขี้หมานั้นก็ขี้แมวโอ๊ยไม่ไปหรอก เห็นไหมคะแต่เด็กอ่ะเขาเขาเห็นเป้าหมายของเขาแล้วเขาเดินทะลุไปเลยเขาไม่กลัวนะถ้าตรงนั้นจะเป็นขี้เลนหรืออะไรเขาก็ไม่สนค่ะเขาก็เดินไปผ่าอุปสรรคไปไปหยิบเอาลูกบอลนั้นมา เนี่ยแหละค่ะเขาเขาเรียกว่า คิดเหมือนผู้ใหญ่และทำตัวเหมือนเด็ก เห็นเห็นซังซ่าอ่าอ่านอ่านเจอในหนังสือเกี่ยวกับ คนที่กล้าตัดสินใจคนที่จะ อะไรนะเขาเรียกอ่ะพ่อแม่ยากจน คุณก็คุณคุณคุณเกิดมาในฐานะที่ยากจน คุณเกิดในฐานะที่ยากจน ไม่มีไม่ผิด แต่ถ้าคุณจะตายแบบจนๆคุณผิดค่ะเพราะว่าคุณไม่ได้คิดไม่ได้สร้างอะไรเลยเนี่ยแหละค่ะข้อคิด ซังซ่าอ่านมากฟังมากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> และทีนี้ ซังซ่าจำได้ว่าครั้งหนึ่งซังซ่าซังซ่าตอนสมัยเป็นเด็กนะซังซ่าจะเล่าอดีตให้ฟัง ซังซ่าจะเล่าอดีตให้ฟังนะซังซ่านี่จะเป็นคนที่เหมือนคล้ายๆกับไม่ค่อยกลัวอะไรเลยซังซ่ารู้ตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ถามว่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าถ้าสิ่งที่ซังซ่าฝันน่ะซังซ่าจะมุทะลุอะค่ะคือจะมองแต่ความเป็นไปได้จะไม่มองปัญหามากกว่า อันอย่างสมมุติว่าซังซ่าอย่างเงี้ยซังซ่ารู้ว่าตัวเองคิดยังไงมาตั้งแต่เด็กซังซ่าย้อนไปดูพฤติกรรม ซังซ่าเห็นซังซ่าขี่รถจักรยานลงเนินนะคะ สมัยนั้นเนาะมันก็จักรยานที่ว่าเป็นผู้ชายอ่ะแล้วทีนี้ซังซ่าไปกับเพื่อน ซังซ่าไปกับเพื่อนสมัยนั้นพ่อพาย้ายไปที่หนองคาย แล้วแล้วอันจักรยานนั้นก็มันคล้ายๆกับจักรยานแกลลอนสมัยก่อนนะเนาะ แล้วคนที่ขับให้ซังซ่าก็โคตรแข็งเลยนะคะ เขาแข็งนะเขาพาไอ้โนนนั้นน่ะก็คือขึ้นเนินก็คือขึ้นบ้านแต่ถ้าลงเนินมาก็คือจะไปในเมือง สมัยนั้นน่ะ เขาเป็นคนตัวเล็กๆแต่แข็งมากเขาปั่นจักรยานอย่างนี้เลย ซังซ่าก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าซังซ่าก็ก็ไม่มีจักรยานปั่นซังซ่าก็เลยไม่ปั่นกับเขาแล้วก็ปั่นไม่เป็น แล้วทีนี้พอพอซังซ่าเขาอ่ะเรียกซังซ่าขึ้นจักรยาน เออแล้วทีนี้เขาเขาเรียกซังซ่าไปไปด้วยกันเขาว่างี้ซังซ่าก็ขึ้นไปกับเขาแล้วความที่ว่าเราไม่เคยขี่จักรยาน เออคือขึ้นนะเขาพอลงเนินเชื่อไหมถึงกลางเนินน่ะซังซ่ากระโดดเลยซังซ่ากลัวกลัวที่แบบ กลัวที่จะพาฉันไปล้มตรงไหนไหมคือคือนิสัยคือไม่เกาะเขาไปจนตลอดฮอดรอดฝั่งอะว่าเขาจะพาจะพาเราลงเนินพ้นไหมอะไรเงี้ยอยู่ช่วงกลางๆนะคะมันปลิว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 เชื่อไหมซังซ่ากระโดดจากที่เกาะอะ ลงไปฟุบลงตรงไหน ตรงตรงไหนอะไรนะสมัยนั้นจะเป็นถนนดินทรายดินหินหินหินแดงๆอะค่ะ เนี่ยยังเป็นรอยอยู่ทุกวันนี้เนี่ยค่ะข้อศอกแล้วก็หัวเข่าอะเละหมดเลยทั้งสี่ด้านนะคะซังซ่าไปหมบอยู่ตรงไอ้ไอ้หินน่ะคิดดู พอนั่นก็กระโดดเลยซึ่งไม่เคยคนที่เขาเคยมีจักรยานน่ะไอ้เพื่อนคนนั้นน่ะพอมันไปดูสภาพซังซ่าหมูบอยู่ตรงตรงข้างทางหินแดงๆอ่ะ มันบอกว่า อ่าฉันก็ขี่รถแล้วก็พาคนลงเนินน่ะมาหลายคนแล้วเชื่อไหมยังไม่มีใครกล้าโดดเหมือนเธอเลยดูเพื่อนมันบอกอ่ะ <laughs> กระโดดอ่ะ และทีนี้อันซังซ่าก็ไปไปยืนดู ซังซ่าก็ไปยืนดูเพื่อนๆเนาะ ซังซ่าก็ไปยืนดูเพื่อนๆเขาเรียนหนังสือซังซ่าไม่ได้เรียนหนังสือเนาะซังซ่าก็คือเป็นเด็กว่างงานว่างั้นเถอะสมัยนั้น มันก็จะมีเพื่อนพวกเขาได้เรียนหนังสือซังซ่าก็ไปแอบที่ห้อง นอกจากไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเสร็จแล้วก็ไปแอบส่องว่าเพื่อนเขาเรียนอะไร แล้วทีนี้ซังซ่าก็ไปแอบแอบวันนั้นวันนี้ทีนี้อาจารย์เขาก็เลยเรียกเขาสอนภาษาอังกฤษอยู่ เออเขาเขาสอนภาษาอังกฤษเพื่อนๆอยู่ A B C D E F อ่ะ ทีนี้ก็มาถึงตัว S นะคะ ตัว S อ่ะมันก็จะเป็นเนาะตัว S อ่ะ ทีนี้ซังซ่าจำได้โป๊ะแตกไงคือซังซ่าจะจำได้เนาะเพราะว่าช่วงนั้นซังซ่าอยู่ประมาณถ้าเป็นได้เรียนก็สี่ปสี่ปห้าแล้วค่ะ และทีนี้ เขาบอกว่าเด็กคนที่ยืนอยู่พิงประตูอ่ะ มาอ่านให้เพื่อนฟังซิว่าตัวนี้คืออะไร <laughs> แล้วทีนี้ซังซ่าเชื่อไหมซังซ่าเห็นเขา อ่าคล้ายๆกับซังซ่าดีใจที่มีส่วนร่วมในห้องเรียนพวกเด็กๆพวกเพื่อนๆซังซ่าดีใจที่จะมีส่วนร่วมกับเพื่อนในห้องเพราะว่าซังซ่าไม่ได้เรียนหนังสือ ซังซ่าเห็นตัวเอสอ่ะซังซ่าดีใจซังซ่าเคยไปส่องดูเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขห้าเนาะมันก็จะเหมือนเลขห้าวันนี้ซังซ่าลืมไปด้วยความรีบร้อนที่จะตอบ เออแล้วทีนี้ซังซ่าจากถึงว่าอ่าเด็กเด็กที่ยืนอยู่หน้าประตูน่ะมานี่สิลูกเขาก็เลยให้ซังซ่ามามาอ่านตัวเอสน่ะซังซ่าก็บอกว่าเลขห้าแล้วบอกแบบมั่นใจเลยนะยืนอยู่หน้าห้องอ่ะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็มีคนที่เขารู้เขาเรียนน่ะเขาก็มาโหซังซ่าซังซ่าก็เลยหน้าแตกนั่นไงซังซ่าก็เลยเป็นอะไรที่แบบจำได้ <laughs> เขาก็หัวเราะอะค่ะ <laughs> นั่นแหละจะเรื่องพูดเรื่องโป๊แตกสมัยเด็กให้ฟังอะค่ะมันเยอะขนาดนั้นแหละค่ะมันทำอะไรไปด้วยความเปิ่นๆมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ อ่ะนี่นะคะเรื่องเล่าก่อนนอนขอบคุณมากมายค่ะอย่าลืมนะคะปวดฟันอย่า จับเขาด้วยความทนุถนอมนะคะถ้ายังไม่อยากไปหาหมอฟันยิ่งช่วงนี้ยิ่งเข้าใกล้เพื่อนไม่ได้ถ้าปวดฟันห้ามไปใช้ยาอะไรเลยค่ะแค่ดึงดึงแบบแรงๆนะคะสามครั้งค่ะ รากฟันกับรากฟันกับเนื้อฟันมันจะหลุดออกจากกัน แล้วคุณจะไม่ปวดค่ะ นั่นแหละจะบอกเคล็ดลับนะคะไม่ต้องไปหายาอะไรมาทาเลย อืมจนกว่ามันจะหลุดไปเองถ้าคุณไม่ไปถอนหาหมออ่ะไม่ปวดค่ะมันจะโยกเล่นให้คุณรำคาญแค่นั้นแหละ เคล็ดลับนะคะ ขอบคุณค่ะ See you next to see you next clip good night นะคะ